วันนี้ Heng Heng channel ขอนำเสนอ
เรามาดูความหมายเลขศาสตร์เลข ห้าสิบห้า นะครับ ห้าห้านะครับ พลังเป็นพลังของความสุขความสมหวังนะครับ ความเจริญก้าวหน้าและสุขสบายนะครับเป็นเลขที่ดีมากนะครับเลขนี้ ดาวพฤหัสสองดวงนะครับห้าห้าส่งเสริมหนุนนำให้อยู่สุขสบายนะไม่ลำบาก ในเรื่องของ ชีวิตความก้าวหน้ามีความเจริญนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ฐานะความเป็นอยู่มั่นคง ชะตาชีวิตสดใสรุ่งโรจน์นะครับ มีความเที่ยงตรงรักในคุณงามความดี ชอบทำบุญสุนทานนะครับ เลื่อมใสต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชอบเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับ การเรียนก็ดีนะครับการเรียนมี โอกาสได้ไปต่างประเทศนะครับ หรือ จากถิ่นที่ตนเกิด ไปอยู่ในต่างถิ่นนะครับ ส่วนในด้านจิตใจชอบ ศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางไกลมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับจะได้คู่ครองที่ดีฉลาดนะครับส่งเสริมครอบครัวได้ดี แต่ระวังความเครียดจากงานนะครับ ให้พักผ่อนบ้างนะครับ รับชมและติดตามได้ในคลิป ต่อไป Heng Heng Channel ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้กรุณาติดตาม ช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่าน เทอญ